กลายเป็นสิ่งมีชีวิต 5D ในทางปฏิบัติแล้ว การรับถิ่นที่อยู่ในฐานะ 5D Being หมายความว่าอย่างไร คนสามมิติทั่วไปจะเห็นหรือรู้สึกอย่างไรเมื่อเราทำเช่นนั้น พวกที่ก้าวหน้าที่สุดจะแปลงร่างและหายไปด้วยรังสีอันเข้มข้น เหมือนภิกษุบางรูปทำกับสิ่งที่เรียกว่ากายสีรุ้งหรือไม่ หรือเป็นเพียงการเดินทางบนดาวชั่วคราว ก่อนอื่น เราจะพูดก่อนว่าการเกิดใหม่เป็นมนุษย์ 5D เป็นมนุษย์จุติ คุณไม่น่าจะเปลี่ยนไปสู่ระดับที่สูงกว่าอย่างกระฉับกระเฉงอย่างรวดเร็ว จนร่างกายของคุณเปลี่ยนร่างเป็นแสงบริสุทธิ์ทันที แม้จะผ่านการทำสมาธิและชำระล้างมาหลายปีแล้วก็ตาม คุณมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังมากมายที่เกิดขึ้นทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ แต่ทั้งหมดกลับเกิดขึ้นช้ากว่ามาก สิ่งหนึ่งที่จัดการได้ด้วยจิตใจ หัวใจ และร่างกายของคุณ และตามทันการเปลี่ยนแปลงที่คุณสัมผัสได้ ซึ่งเกิดขึ้นรอบตัวคุณในขณะนี้ ทั้งในโลกและมนุษยชาติ เราจะบอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้น คุณได้เห็นแล้วว่าบางคนเลือกที่จะอยู่ในสภาวะที่สอดคล้องกับชีวิต ที่มีความหนาแน่นเป็นอันดับ3และความเป็นจริง ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ได้อยู่ในภาพโฮโลแกรมสากลอันกว้างใหญ่ที่คุณอาศัยอยู่ คนที่รักเหล่านี้ได้เลือกที่จะดำเนินต่อไปสักระยะหนึ่งด้วยความรู้สึกสั่นสะเทือน ความคิด ความรัก การแสดงออก และประสบการณ์ของชีวิต 3D ที่ลดลง ผู้ที่เลือกก่อนที่จะจุติเป็นมนุษย์ หรือผู้ที่เลือกตั้งแต่เกิดเป็น 3D ที่จะขึ้นและเคลื่อนเข้าสู่โลกมิติที่ 5 และย้ายเส้นทางโลกไปสู่ระดับที่สูงกว่า ต่างก็อยู่ในกระบวนการทำเช่นนั้นแล้ว ดังนั้นในการถามว่าคนสามมิติมองเห็นหรือรู้สึกอย่างไร ในขณะที่พวกเขากำลังก้าวไปสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตห้ามิติ เพียงแค่ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ผู้ที่อยู่ในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ จะมีคำตอบที่น่าสนใจที่สุด ในความเป็นจริง ทุกคนกำลังขึ้น ดังที่กาแล็กซีและจักรวาลของคุณกำลังทำเช่นนั้น ทั้งหมดนี้กำลังเข้าสู่ความสว่างที่สูงขึ้น และจิตสำนึกที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นเวอร์ชั่นที่สูงขึ้นของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพียงว่าบางคนจะใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าคนอื่น ดังนั้นหากพวกเขาไม่ขึ้นสู่ระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นในช่วงชีวิตนี้ ก็ยัง ทุกอย่างก็ดี พวกเขาจะทำเช่นนั้นเมื่อพร้อม หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถตอบคำถามว่า ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร เกี่ยวกับเส้นทางเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เราขอแนะนำให้คุณเขียนคำถามนั้นลงในกระดาษ จากนั้นเปลี่ยนปากกาไปใช้มือที่ไม่ถนัดของคุณ และปล่อยให้ส่วนลึกของจิตสำนึก และจิตใต้สำนึกของคุณตอบคำถาม เมื่อผู้เขียนของเราทำเช่นนี้ เธอได้คำตอบว่า ตอนนี้ฉันกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันกลับสู่สิ่งที่ฉันเป็น ตอนนี้ฉันปลดปล่อยตัวตนทั้งหมดด้วยอัตตา ด้วยบุคลิกภาพและขอบเขตที่แคบของมัน ฉันกำลังก้าวไปสู่การตระหนักว่าเราทุกคนต่างก็รักตัวเอง ความรักสำหรับทุกคนเป็นหนทางเดียวที่จะก้าวหน้าสำหรับทุกคน ตอนนี้ฉันถูกชักนำโดยตัวตนที่สูงส่ง และการนำทางเพื่อจดจำภารกิจโลกของฉัน และภารกิจการเติบโตของจิตวิญญาณ ด้วยความชัดเจนที่เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ฉันจำได้ว่าฉันเป็นใครในอาณาจักรที่สูงกว่า และฉันไม่เคยอยู่คนเดียว ครอบครัววิญญาณของฉันอยู่เคียงข้างฉันทุกช่วงเวลา ฉันกำลังขึ้นสู่สวรรค์ และฉันกำลังรักษาจิตวิญญาณของฉัน จักรวาลนี้ก็กำลังขึ้นเช่นกัน เราทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้ากับมัน ดังนั้นแม้ว่าอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการวิงเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย ความวุ่นวายทางอารมณ์ ความฝันแปลกๆ การตระหนักรู้อย่างกระทันหัน นิสัยการกินที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกของการเชื่อมต่อกับธรรมชาติอีกครั้ง แม้ว่าสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นการเสียภาษี แต่ก็ยังบ่งชี้ว่าเซลล์ของคุณรับแสงมากขึ้น และช่วยล้างพิษให้กับระบบพลังงานทั้งหมดของคุณจากความเป็นพิษของชีวิตสามมิติ เราพูดถึงมากกว่าความเป็นพิษของอากาศ ดิน น้ำ อาหาร และการแผ่รังสีที่โลกต้องเผชิญ นอกจากนี้เรายังพูดถึงการล้างพิษจากการกักขังจิตใจและอารมณ์ที่มนุษยชาติทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานในวงกว้าง เช่นเดียวกับการซึมซับความคิดด้านมืดอย่างมีพลังอย่างต่อเนื่อง และการสั่นสะเทือนที่ลดลง สิ่งเหล่านี้ถูกฉีดเข้าสู่ชีวิตบนโลกในระดับมวลชนมายาวนาน เพื่อก่อให้เกิดการแบ่งแยก การแบ่งแยกระหว่างเพศ การแบ่งแยกระหว่างเชื้อชาติและชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน วัฒนธรรมที่ต่างกันและอื่นๆ และเพื่อฝึกฝนจิตใจมนุษย์ในระดับมวลชนว่า ความรุนแรงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา หรือเพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าผ่านการยึดครองดินแดนของบรรพบุรุษของผู้อื่น คุณได้เห็นเมื่อไม่นานมานี้เอง ที่เลือกใช้ความวุ่นวายในส่วนต่างๆของโลก ซึ่งดำเนินการโดยรัฐบาลที่ไม่ใช่รัฐบาล แต่เป็นตัวแทนของอาณาจักรระดับล่าง และการปรากฏตัวของอีทีด้านมืดที่รุกราน โลกเมื่อนานมาแล้ว และสร้างหนทางในการครองโลก และตัวตนของเธอ แม้ว่ากลุ่มเหล่านั้นกำลังจะออกไปแล้ว แต่พวกเขากำลังสร้างความปั่นป่วน และการต่อต้านให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ในช่วงเวลาสุดท้ายบนโลกนี้ เราได้กล่าวไว้หลายครั้งว่า หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด และดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อวัฒนธรรมโลกของคุณ และเส้นทางสู่สวรรค์ของคุณ คือการมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกสงบสุข และพลังจักรวาล ความเป็นจริงของความรัก และจากความเป็นจริงของการร่วมสร้างพลังในการออกแบบ และใช้ชีวิตที่นำพาความสุขมาสู่คุณมากที่สุด รวมถึงการเน้นและมุ่งเน้นไปที่สันติภาพที่คุณสามารถพบได้ในโลก แม้ว่าบางพื้นที่จะสับสนวุ่นวาย ยิ่งคุณอ้างสิทธิ์ในสถานะการสร้างสรรค์ของคุณเองมากขึ้น เวทมนต์ควอนตัมของคุณเอง บางคนอาจพูดว่า คุณก็ยิ่งเริ่มจำได้ว่าแท้จริงแล้ว คุณเป็นใคร สิ่งนี้ช่วยให้คุณก้าวเข้าสู่ 5D มิติที่ 5 โดยการดึงคุณออกจากสภาวะนิ่งเฉย และปฏิกิริยาที่มนุษย์ได้รับ การฝึกฝนให้มีชีวิตอยู่นับพันปี คุณเลิกปล่อยข่าวร้ายหรือพลังงานมืดมาครอบงำวัน และสภาพจิตใจของคุณ จนคุณลืมความสุขที่เกิดมา จากนั้นคุณเริ่มต้นแต่ละวันของคุณสำหรับสิ่งที่คุณมี และดูแลความต้องการทางร่างกายและอารมณ์ของคุณ เหมือนกับที่คุณทำกับเด็กเล็กที่มีค่า เคารพและสนับสนุนด้านต่างๆในชีวิตของคุณที่ต้องการการเยียวยา ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ และสงบภายใน เมื่อคุณขอคำแนะนำจากทีมสปิริตของคุณ ดูแลการอ่าน การฟัง โดยเฉพาะสิ่งที่ให้กำลังใจคุณ ไม่ใช่สิ่งที่รบกวนจิตใจ และทำให้การสั่นสะเทือนของคุณลดลง คุณกำลังเข้าสู่ 5D ในอัตราที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ในขณะเดียวกันก็ค้นหาวิธีเชื่อมต่อกับพลังแห่งอาณาจักรที่สูงกว่า และถ่ายทอดพลังเหล่านั้นเข้าสู่วันของคุณด้วยความสงบและมีสมาธิ บางคนรู้สึกว่าตนเองถ่ายภาพภายในได้ไม่ดีนักขณะฟังการทำสมาธิแบบมีไกด์ แล้วเราจะบอกว่าคุณช่วยฟังการเยียวยาด้วยเสียงได้ไหม หรือเพลงที่มีการสั่นสะเทือนสูง คุณสามารถใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติหรือดูแลต้นไม้ในบ้าน หรือใช้เวลากับเด็กหรือสัตว์ที่คุณรักได้หรือไม่ หลายๆคนพบช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจ ผ่านการวาด ระบายสี เล่นเครื่องดนตรี เต้นรำ โยคะ ซี่กง หรือการเคลื่อนไหวอื่นๆ ค้นหาสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ เพื่อยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น จากนั้นทำสิ่งนั้นบ่อยๆ และใช้เวลาแจ้งให้ทีมสปิริตของคุณทราบ แสดงสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องรู้ตอนนี้เลย จงชัดเจนกับฉันในแบบที่ฉันจะได้ยินหรือสัมผัสหรือเห็น โปรดส่งสติปัญญาอันสูงส่งของคุณมาให้ฉันในแบบที่ฉันจะรับได้ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันมีความกล้าที่จะปฏิบัติตาม แม้ว่าสมองซีกซ้ายของฉันจะตั้งคำถามกับสติปัญญาของคุณก็ตาม เมื่อคุณขยับขึ้นด้วยแรงสั่นสะเทือน คุณจะสัมผัสได้ถึงสิ่งต่างๆ มากมายที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณคงรู้สึกอยู่แล้ว สัญชาตญาณของคุณ ตัวตนที่สูงขึ้นในการพูดคุยกับคุณจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้ได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อสถานที่ แนวคิด บุคคล กิจกรรม หรือข้อมูลไม่เหมาะสมกับคุณ คุณจะออกห่างจากผู้คนและสิ่งต่างๆ ที่ไม่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ไม่ไหลไปตามเส้นทางแห่งแสงสว่างที่สูงขึ้น และที่ไม่ให้เกียรติคุณ คุณกำลังค้นพบสถานการณ์ใหม่ๆ รูปแบบใหม่ของการทำงาน การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การแสดงภาพ หรือการนั่งสมาธิ ซึ่งจะเปลี่ยนพลังงานของคุณไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และคุณจะเริ่มจำได้มากขึ้น ว่าทำไมคุณถึงเข้ามาในเวลานี้ แม้ว่านั่นจะเป็นปริศนาสำหรับคุณมาโดยตลอดก็ตาม คุณจะมีของประทานภายในมากขึ้น เช่นการรับรู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร หรือพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งอาจรวมถึง พืช สัตว์ ผู้คน และโลก คุณจะตระหนักถึงความสามารถในการรักษาตนเองผ่านความคิด อารมณ์ และความคาดหวังของคุณมากขึ้น ตลอดจนวิธีการรักษา และสารธรรมชาติที่คุณเลือก และความสามารถของคุณที่จะรู้ว่าร่างกายของคุณต้องการอะไร ก่อนที่มันจะบ่งบอกให้คุณทราบในรูปแบบภายนอก คุณจะรู้ว่าควรอยู่ที่ไหน และจะอยู่ที่นั่นนานแค่ไหน และทำไม สัมผัสถึงพลังงานของเมือง ถนน หรือละแวกใกล้เคียง โดยเฉพาะ คุณจะรู้สึกว่าควรใช้ของประทานอะไร เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือเพื่อความสุขที่แท้จริงของการใช้ของประทานนั้น และคุณจะเริ่มเชื่อมต่อกับวัฒนธรรม และอารยธรรมกาแล็กซี่บางอย่างโดยอัตโนมัติ จากความทรงจำที่ฝังลึกเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณกับพวกเขา วัฒนธรรมพหูพจน์ ท่านที่รักได้เดินทางผ่านจักรวาลนี้มามากแล้ว คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสากล มี DNA ระหว่างอวกาศผสม และมีเอเทอริกหลายชั้น เพื่อตอบคำถามชุดที่สอง มีผู้ที่แปลงร่างเป็นแสงสว่างจริงๆ แต่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้จำเป็นหรือน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้ พวกคุณทุกคนสามารถนำตัวเองไปสู่จิตสำนึกแห่งแสงสว่างที่สูงขึ้นได้ ไม่ว่าร่างกายของคุณจะเคลื่อนไปสู่รูปแบบแสงที่บริสุทธิ์หรือไม่ก็ตาม พระภิกษุและผู้อื่นๆที่จัดการกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนร่างนี้ใช้เวลาเป็นเวลานานในการเคลื่อนย้ายทุกอณูของร่างกาย จิตใจและวิญญาณที่อยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูง ไปอย่างที่ซึ่งร่างกายของพวกเขาจะต้องเคลื่อนเข้าสู่สภาวะแสงอันบริสุทธิ์ เราจะบอกว่าให้ความสำคัญกับการเติบโตของจิตวิญญาณมากขึ้น ไปที่การเป็นความรัก นี่คือสภาพที่คุณเป็น ตั้งแต่ยังเป็นเด็กแรกเกิด และไม่เคยแสดงออกอย่างชัดเจนนัก คุณสร้างมาจากแสงแล้ว ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มีตัวตนในทุกระดับ การสาธิตทางกายภาพของคุณ เมื่อเข้ามาในร่างกาย มีความสำคัญต่อคุณในแง่ของเส้นทางการเติบโตที่คุณได้สัมผัสมาโดยเฉพาะ การก้าวเข้าสู่ 5D คือการเพิ่มจำนวนสาย DNA และเคลื่อนเข้าสู่จิตสำนึกในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งโดยตัวมันเองจะก่อให้เกิดสสารทางกายภาพที่ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยแสงมากขึ้น การหายไปในแสงวาบนั้นไม่จำเป็น เราจะถามว่าคุณเคยมองไปยังใบหน้าของความรักที่สูงกว่า ในพื้นที่หัวใจของคุณเอง และเห็นจิตวิญญาณของคุณเองอยู่ที่นั่นหรือไม่ กายแห่งแสงของคุณอยู่ในอาณาจักรที่สูงกว่ามาโดยตลอด และกำลังพัฒนาในชีวิตบนโลกของคุณ สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นจากการเพ่งสมาธิ และการทำสมาธิเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการพัฒนาหัวใจที่สูงในร่างกายมนุษย์ สำหรับคำถามสุดท้าย เมื่อคุณย้ายเข้าสู่ชีวิต ในมิติที่ 5 บนดาวเคราะห์ มิติที่ 5 ที่เพิ่มมากขึ้น การเดินทางบนดวงดาวก็ไม่จำเป็น แม้ว่าความสามารถในการมองเห็น หรือสัมผัสสิ่งที่อยู่ในอนาคต แห่งดวงดาวอาจเพิ่มขึ้น แต่คุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาอยู่ที่นั่น มันไม่ใช่ระนาบการสั่นสะเทือนที่สูงกว่า เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ที่ต้องการมีอิทธิพลต่อชีวิตบนโลก ไม่ใช่ในทางบวก และโดยผู้ที่ละทิ้งร่างกายของตน แต่ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน เลือกที่จะไม่ย้ายเข้าสู่แสงที่สูงกว่า ซึ่งเข้ามาทักทายพวกเขาเพื่อตอบรับ พวกเขากลับบ้านไปสู่อาณาจักรอันสูงส่ง เราจะกล่าวในที่นี้ว่า ถึงแม้จะมีบางคนพูดว่า อย่าเข้าไปในความสว่างหลังจากความตายทางร่างกาย เราขอแนะนำให้คุณปฏิเสธสิ่งนี้ แสงสว่างที่เราเห็นเมื่อออกจากร่าง คือการสถิตอยู่ด้วยความรัก ซึ่งเป็นที่จิตวิญญาณของคุณเกิดมา มันมาเพื่อนำคุณกลับบ้านไปสู่สถานที่แห่งความรัก ความมั่นใจ การเกิดใหม่ และความสุข ดังนั้นประสบการณ์ชีวิต 5D Earth ของคุณ จึงไม่ใช่การเดินทางบนดวงดาว หากคุณเป็นคนทำงานด้านพลังงาน คุณจะมองเห็นขอบเขตนั้นได้อย่างแน่นอนในบางครั้ง เมื่อคุณยุติ อุปสรรค และการแทรกแซงที่สร้างปัญหาให้กับลูกค้าของคุณ แต่มันไม่ใช่ส่วนที่จำเป็นในเส้นทางเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เราดีใจมากที่คุณถามคำถามเหล่านี้ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าตามธรรมชาติของคุณตอนนี้ ในฐานะปัจเจกบุคคล และในฐานะสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมากมายในขณะนี้ เราขอแนะนำให้คุณทักทายซันซอร์ของคุณทุกวัน เพื่อขอบคุณสำหรับแสงสว่าง และความช่วยเหลือของเขาบนเส้นทางของคุณ และหาเวลาเงียบๆให้ตัวเองมากที่สุด ทั้งกลางวันและกลางคืน เท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ตัวเองได้หยุด และหายใจเข้าด้านในบ้าง และได้พักผ่อนทางร่างกายมากขึ้น และเวลาของจิตใจที่เงียบสงบ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตอนนี้ มีพลังและน่าเบื่อหน่าย มีพลังและน่าเบื่อหน่าย และทำให้เกิดอารมณ์ได้มาก จนคุณอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังขอการรักษาในตอนนี้ คำถามเหล่านี้นำเสนอประเด็นสำคัญ และคำถามที่เราสามารถเข้าไปได้เพียงเล็กน้อยในพื้นที่อันจำกัดนี้ แต่เราขอเชิญชวนให้คุณเขียนเรื่องราวของคุณเอง และอย่าคาดหวังว่า Ascension จะเป็นศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ และถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เพราะในช่วงเวลาที่แสงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ไหลผ่านจักรวาลของคุณ มีการเขียนขึ้นมาใหม่มากมาย และคุณแต่ละคนก็เป็นส่วนสำคัญของการเขียน และการบอกเล่าเรื่องราวนั้น เราส่งความรัก คนที่รัก และคำอวยพรมากมายสำหรับเส้นทางอันน่าประหลาดใจที่คุณเดินอยู่ตอนนี้ ทั้งหมดนี้ คุณไม่เคยอยู่คนเดียว นามาสเต